สวัสดีครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอ็มกันตโชคนิราชภัยนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube Channel นะครับ2ช่องทางช่องทางที่ 1 M Property และช่องทางที่ 2 M Property หัวใจสีชมพูนะครับ และช่องทาง TikTok ในชื่อ M Property หัวใจสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้มาในเรื่องของ บัญชีแล้วกันนะครับ เนื่องจากการจัดทำบัญชีงบดุล ประจำปีนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ ที่จะต้องจัดทำ บัญชีงบดุลรายรับรายจ่ายประจำปีนะครับ ซึ่งตามพระราชบัญญัติอาคารชุดนะครับพุทธศักราช 2522 และฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2551 นะครับ ก็ กำหนดไว้นะครับว่า ให้นิติบุคคลอาคารชุดนะครับ จะต้อง จัดทำบัญชีงบดุลนะครับ รายรับรายจ่ายประจำปีนะครับ เพื่อ เสนอต่อที่ประชุมใหญ่นะครับ ภายใน 120 วันนะครับ และในส่วนของ หมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็ถูกกำหนดไว้ในกระทรวงนะครับ ว่าด้วยการขอจดทะเบียนจัดตั้งการบริหารการควบและการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรพุทธศักราช 2545 นะครับ ก็กำหนดไว้ให้นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ต้องจัดให้มีผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตนะครับ ในการตรวจสอบงบดุลรายรับรายจ่ายประจำปีนะครับ และก็นำส่งงบดุลนะครับให้กับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด ภายใน 90 วัน นับจากวันสิ้นงวดบัญชีนะครับ ซึ่งตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ หากไม่มี อะไรพิสดารนะครับ ก็จะมีการกำหนดให้วันที่ 31 ธันวาคมของทุกปีนะครับ ก็เป็นวันสิ้นงวดบัญชีของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรรวมตลอดถึงนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ ยกเว้นเป็นกรณีที่มีการจัดตั้งนะครับ นิติบุคคลอาคารชุด หรือนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นระหว่างปีนะครับ แล้วก็ โดยความ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ หรือความไม่รู้ก็จะไปกำหนดว่าการจัดทำบัญชีต้องทำในรอบ 12 เดือนนะครับ บางครั้งการจัดทำบัญชีสามารถทำในรอบที่ต่ำกว่า 12 เดือนก็ได้นะครับ กฎหมายไม่ได้ห้ามไว้ นะครับ สิ่งสำคัญที่สำคัญต่อมาก็คือ ในส่วนของ ทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินในส่วนของ อาคารชุดนั่นก็คือส่วนของเจ้าของร่วม นะครับ ในส่วนของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็จะคือ ส่วนของสมาชิก มันก็จะมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็น ทรัพย์สินถาวรนะครับคำว่าทรัพย์สินถาวรก็คือทรัพย์สินที่มีอายุ ตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นที่ดิน อาคาร ต่างๆเป็นต้นนะครับ ซึ่งได้รับ เอาโอนมาจากทาง ผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการหรือผู้พัฒนาที่ดินนะครับ ในส่วนนี้นะครับ หากไม่มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับราคาประเมินของทรัพย์สินต่างๆนะครับ จะทำอย่างไร นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคำถามที่ มีการสอบถามเข้ามานะครับ ดังนั้นในส่วนของผู้ที่ทำหน้าที่ในการประเมินราคาทรัพย์สินนะครับ ต้องแยกเป็น2ส่วน ส่วนที่ 1 ภาครัฐนะครับก็ต้องเข้าใจว่าในส่วนของภาครัฐผู้ที่ทำหน้าที่ในการประเมินราคาทรัพย์สินนะครับ ที่ดินรวมถึงอาคารสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนะครับทำหน้าที่ในการประเมินในทุกรอบ 5 ปีนะครับ โดยมีกระบวนการขั้นตอนนะครับ ส่วนที่ 2 โดยภาคเอกชน เอกชนก็โดยสมาคมผู้ประเมินราคาทรัพย์สินนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสมาคมซึ่งมีการเปิดโอเพ่นให้กับบุคคลทั่วไปรวมถึงบริษัทนะครับ ได้มีการทดสอบนะครับ เพื่อได้รับใบอนุญาตหรือใบประกาศนะครับ ตามที่รับรองของสมาคมผู้ประเมินราคาทรัพย์สินนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ให้กับนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรรวมตลอดถึงนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ ในการตั้งต้นทรัพย์สินนะครับ ที่ได้รับโอนมาจากทางผู้จัดสรรผู้พัฒนาที่ดินหรือผู้พัฒนาโครงการในการมากำหนดราคานะครับของทรัพย์สินถาวรนะครับ หรือ Fixed Asset นะครับ ตามที่กำหนดไว้ในศัพท์ทางด้านการบัญชีนะครับ เพื่อกำหนดมูลค่าหรือราคานะครับ ซึ่งในส่วนของ ประเด็นที่สำคัญก็คือในส่วนของนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ จะต้องมีการจัดให้มีการจัดทำประกันภัยอาคาร ดังนั้นจะต้องทราบมูลค่าหรือราคาของทรัพย์สินภายในอาคารทั้งหมดนะครับ เพื่อจะเป็นการกำหนด เบี้ยประกันภัยนะครับ รวมถึง การกำหนดเกี่ยวกับ ความคุ้มครองนะครับ ที่จะ ครอบคลุมไปถึงเจ้าของร่วมหรือไม่เป็นต้นนะครับ ในส่วนของหมู่บ้านนะครับ หลาย ๆ ที่นะครับที่ มีโอกาสให้คำปรึกษานะครับ ก็จะแนะนำว่าในส่วนของสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ทรัพย์สินที่เป็น Fixed Asset พวกนี้นะครับ สมควรที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็จะต้องจัดให้มีการทำประกันภัยเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากหากมีการชำรุดทรุดโทรมหรือเสื่อมสภาพไปโดย มีความเสี่ยงต่างๆนะครับ นิติบุคคลก็จะต้องสำรองเงินของตัวเองออกมาดำเนินการซ่อมนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้มันก็จะมีธุรกิจประกันภัยอยู่แล้วนะครับที่จะมาแบกรับความเสี่ยงนะครับซึ่งเบี้ยประกันภัยต่อปีก็คำนวณตามราคาของทรัพย์สินดังนั้นในความจำเป็นของทางด้านบัญชีที่จะต้องมีการประเมินราคา Fixed Asset พวกนี้ไว้นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้มีการจัดทำประกันภัยนะครับของทรัพย์สินนะครับอย่างน้อยเป็นการ แบ่งเบา ความเสี่ยงนะครับของนิติบุคคลอาคารชุดรวมถึงนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรด้วยนะครับ ก็เป็นการ อธิบายในส่วนของทางด้านบัญชีนะครับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร และนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ ก็ มีบางส่วนนะครับในของหมู่บ้านก็ไปลง คือไป ดูในส่วนของอาคารชุดแล้วมาปรับ มาเป็นส่วนของทางหมู่บ้านนะครับซึ่งกฎหมายไม่ได้ กำหนดให้เกิดความยุ่งยากนะครับอย่างเช่น ไปกำหนดให้ จะต้องจัดทำงบดุลประจำปีและเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ภายใน45วันภายใน90วัน <coughs> ตัวนี้ ก็จะเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นนะครับ ให้กับทางคณะกรรมการหรือนิติบุคคล นะครับซึ่งบางส่วนมันเป็น รายละเอียดนะครับ ของหมู่บ้านจะแตกต่างจากของนิติบุคคลอาคารชุดนะครับเนื่องจาก ทรัพย์สินนะครับที่มีความเกี่ยวพันกันนะครับ จะแยก โดยสิ้นเชิงนะครับในส่วนของคอนโดทรัพย์สินทุกอย่างถูกเรียงร้อยอยู่ในอาคารเดียวกันแต่ของหมู่บ้านสิ่งที่เชื่อมโยงกันคือระบบสาธารณูปโภคดังนั้นแผนการพัฒนาของหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดจึงแตกต่างกันบางครั้งบางแผนในการพัฒนาประจำปีนะครับอาจจะมีการลงลึกไปในส่วนของแผนจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อเสริมสร้างกิจกรรมมวลชนให้เกิดความรักใคร่สามัคคีกันในหมู่สมาชิกของหมู่บ้านนะครับหรืออาจจะมีการจัดตั้งงบประมาณไว้ในการจัดทำเป็น สวัสดิการต่างๆนะครับก็สามารถจะไปเชื่อมโยงในสวัสดิการในส่วนของ ที่ภาครัฐได้มีการจัดทำขึ้นนะครับอย่างเช่นกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ กองทุนเงินออมวันละบาทกองทุนหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็สามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนผู้ที่ สนใจ ในส่วนของการจัดสวัสดิการนะครับ หรือกองทุนต่างๆของหมู่บ้านนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาท้ายคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าต้องการให้เป็นความลับก็ทางหมายเลขโทรศัพท์ Line ID Email Address นะครับ ก็ยินดีเป็นคำ ให้คำปรึกษานะครับ หรือยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับ รวมถึงในส่วนของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ ก็ต้องทราบเพิ่มเติมนะครับ มีกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับ ในการที่ให้ ชุมชนนะครับ หรือองค์กรภาคเอกชน หรือภาคประชาสังคม นะครับ สามารถที่จะเขียนโครงการเพื่อไปขอรับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมได้ นะครับ อย่างเช่น กรณีระบบบำบัด น้ำเสียนะครับเกิดชำรุดบกพร่อง นะครับ หรือมีโครงการต่างๆที่จะ คัดแยกขยะหรืออะไรต่างๆที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในอาคารหรือเกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรก็สามารถจัดทำโครงการเพื่อไปขอสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับสำหรับ ทางอาคารชุดนะครับและหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการ <coughs> เขียนโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกนะครับ อันนี้ก็ยินดีเป็นผู้ให้คำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ อย่างที่นำเรียนไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็น timeless สามารถย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือ แลกเปลี่ยนความรู้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ตามที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับ ก็คือแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เรามี ความรักความเมตตามีไมตรีจิตต่อกันนะครับ เพื่อให้เกิดสังคมแห่งความสุขเกิดขึ้น เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณะนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ต่อหรือประชาสัมพันธ์ต่อได้นะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับท่านที่มีคอนเทนต์คำถามต่างๆนะครับ ที่ต้องการให้มาแถลงไข ไขความกระจ่าง ก็สามารถ inbox หรือ แท็กมาตามช่องทางต่างๆท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ <coughs> สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขออนุญาตในการลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะครับ เพื่อผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ ชาติจะพ้นภัยเมื่อเราทุกคนร่วมใจ สามัคคีนะครับ แต่วันนี้ลาไปก่อนครับ